ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี่พระอาจารย์อาจารย์เพิ่นให้แบบนี้นะคะ อาจารย์ยอดเพิ่นให้วิ่งเจ็ดบนนะคะ เลขออกเจ็ดแปดสองนะคะ เข้าหลักร้อยนะคะเจ็ดหลักร้อยนะคะ เลขทำพิธีของเพิ่น เอ่อเพิ่นทำพิธีนี่ได้ หนึ่งสี่ลางกับเจ็ด เอ่อสี่เจ็ดสองบนนะคะ เลขออกแปดสองบนนะคะ เป็นนาที่เสียดายแต้มหนึ่งนะคะ นะคะ มือนี้นะคะในมือนี้อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ไหมางวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกเนี่ยนะคะอาจารย์เพิ่นจะให้เลขสูตรคำนวณมาก่อนนะคะ เลขทำวิธีเดี๋ยวเพิ่นจะให้อีกคลิปหนึ่งนะคะเพิ่นยังบ่ทันทำวิธีนะคะมันเป็นเลขสามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวนะคะทำวิธีจะเป็นตัวใดเราก็ค่อยติดตามน้ำกันอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับมือนี่นะคะอาจารย์ให้เลขสูตรคำนวณมาก่อนจะเป็นตัวใดให้บ่หลายตัวนะคะเน้นๆให้สำหรับเลขข้างล่างเพิ่นกะ เอ่อเป็นเลขล่างพิเศษนะคะให้มาหางเดียวเม็ดเดียวนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ หนึ่งกันยาสองห้าหกหกนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อขอโทษหลายๆเด้อค่ะเมื่อวานนี้บ่ได้รับสายบ่ได้โทรกลับนะคะเพราะว่าเลขออกมันจะวุ่นจักหน่อย
ครับครับครับผมโอ้โหผมจะที่โทรไปเพราะอะไร ผมมั่นใจไอ้เจ็ดสองหลายนะเลยว่าจะให้ อ่าเจ เอ่อซื้อไอ้เจ็ดสองให้นักน้อยตรงนี้ถ้าจะซื้อนะแต่นี่มันไม่มามาไปสองเสียดายจนโอ้
ค่ะเลขออก มันผิดตัวหนึงใกล้ๆกันก็เสียดายอยู่ค่ะส่วนที่ยากก็ซื้อเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองล่ะค่ะหลาย
ครับ
บ่ออกเพราะว่าเอ่อสาเหตุที่บ่ให้ลงโค้งสุดท้ายเพราะว่าเลขมันมาคล้ายๆกันก็เลยบ่ให้ลงอีกเพราะว่าคลิปเอ่อมันหลายอาจารย์มันหลายอาจารย์หนูต้องลงลงให้ตามคิวกว่าเลขออก
ครับ
กว่าลงบ่เบิดทุกคลิปจังซี่แหมค่ะก็เลยเห็นว่าเลขพ่อมันเป็นเลขโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายคล้ายๆกันหนูก็เลยให้ลงคลิปเดียว สำหรับงวดนี้พ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่คะ
คือคืออย่างนี้ ครับเรียบร้อยแล้วจะส่งไลน์ให้แล้วคืออย่างนี้ครับที่ผมส่งให้ดูไม่ใช่ให้ลงคือว่าให้ดูว่าสรุปโค้งสุดท้ายแบบนี้นะ
อ๋อค่ะอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ครับ เอ่อทีนี้ ผมให้ชุดนี้ให้ให้เจ็ดหางจะไม่มีเพิ่มเติมหรอกถ้ายังไงก็ เอ่ ให้ทีเดียวรวดเดียวเลยเดี๋ยววันหลังโอ้ยวันหน้าไม่กี่วันเนี่ยผมจะทำพิธีอีกทีหนึ่ง
ค่ะเลขเอ่อเลขทำวิธีกับเลขฝันก็จังเอามาอีกคลิปนึงก็ได้ค่ะ แต่ว่าเลขสูตรคำนวณขอเป็นคลิปเดียวเพราะว่ามันมีหลายอาจารย์ที่ต้องลงให้เพิ่นค่ะ
ครับครับทีนี้ผมคือผมอย่างนี้นะครับผมจะทำไอ้ไอ้พิธีนั่นแหละและผมจะ อ่าทำพิธีแล้วจะจะทำวิดีโอส่งไปให้ด้วยนะให้เขาดูเพื่อจะได้มีคนติดตามเยอะอย่างนี้นะ
ค่ะเฮ็ดวิธีก็ส่งภาพมาก็ได้ค่ะส่งภาพมาแล้วก็ตัวเลขมาวันที่ผ่านมานี่ พ่อเฮ็ดวิธีเป็นสี่เจ็ดสองเนาะเลขออกแปดสองก็แต้มเดียว
ครับนั่นแหละที่ได้จนหนูหกจุด
อ๋อมื้อนี้เลขสูตรคำนวณนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับครับเอาเอาเลยครับงั้นครับเอา
วิ่งค่ะ
ครับ ครับวิ่งวิ่งบนวิ่ง หกเม็ดเดียวครับ
วิ่งบนวิ่งหก เม็ดเดียว
ครับ
จับคู่ค่ะ
ครับ จับคู่สองหกศูนย์ครับ
สองหกศูนย์
ครับแล้วก็ สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
แปดสองสองครับ
แปดสองสอง
ครับวงกลมตัวเน้นเลยครับ สองหกศูนย์สามหกหนึ่งครับ
เน้นที่สองหกศูนย์กับสามหกหนึ่ง
ครับทีนี้สองตัวบนล่างครับ
สองตัวบนล่าง
หกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
ครับวงกลมตัวเน้นหกศูนย์หกหนึ่งครับ
หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ ทีนี้วิ่งล่างครับ วิ่งสองเม็ดเดียวครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับ
ล่าง
วิ่งสองครับ
ล่างวิ่งสอง
ครับวิ่งสองเม็ดเดียวพิเศษล่างตัวเดียวเลยครับสองศูนย์เน้นๆเลยครับ
พิเศษ สองศูนย์หางเดียว
ครับแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวนนทิยาทวนจักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะคะแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหก อาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลน หก บน
ครับ
จับคู่ให้ก็จะมีเลขสามตัวมีสองหกศูนย์สามหกหนึ่ง แปดสองสองตัวเน้นของเลขสามตัวก็จะมีสองหกศูนย์กับสามหกหนึ่งสำหรับเลขสองตัวสามารถซื้อได้บนล่างไปกลับนี่มีหกศูนย์หกหนึ่ง สองสอง วงกลมที่หกศูนย์กับหกหนึ่ง เอ่อสำหรับเลขวิ่งข้างล่างวิ่งสองตัวเดียวให้ล่างพิเศษคือหางเดียวสองศูนย์นนทิยาลงถือบ่ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกนะคะ พอแล้วก็ให้มาก่อนคือเลขสูตรคำนวณนะคะแล้วอีกบ่กี่มื้อเพิ่นจะทำวิธีนะคะงวดที่ผ่านมานี่ทำวิธีได้เจ็ดเอ่อสี่เจ็ดสองเลขออกแปดสองนะคะวันนี้เพิ่นทำวิธีเดี๋ยวนนทิยาจะลงให้เห็นอีกคลิปนึงนะคะคลิปนี้เป็นเลขสูตรคำนวณมาก่อนนะคะสำหรับข้างล่างเพิ่นให้เลขวิ่งสอง เลขพิเศษล่างนะคะให้สองศูนย์หางเดียวนะคะสำหรับข้างบนนี้เพิ่นก็ให้สองหกศูนย์ สามหกหนึ่ง แปดสองสองเน้นที่สามหกหนึ่งกับสองหกศูนย์นะคะ เลขวิ่งข้างบนคือหกนะคะหกศูนย์ หกหนึ่ง สองสองนะคะแต่ว่าเลขสองตัวนี้เพิ่นสามารถเพิ่นบอกว่าสามารถซื้อได้บนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ